มาสวัสดีครับ พอดีผมได้ได้ อี คิว กีตาร์โปร่งมาจากได้เซลล์มาจากบริษัทมา ตัวนี้ผมยังไม่เคยติดตั้งเลยนะ เดี๋ยวก็ลองมาติดตั้งไปพร้อมกันแล้วกัน อันเนี้ยมันจะเป็นสไตล์ ก็มันคือตัวเนี้ยมันเป็นสามปุ่มพอนึกออกไหมที่เขาจะที่ที่ของ Taylor ที่เขาจะแปะไว้ตรงเนี้ยเหมือนคือตัวเนี้ยมันเป็นของ X1 นะครับของบริษัท Double ก็คือปกติ Enya เขาจะใช้อยู่นะครับเนี่ยผมก็ได้จากบริษัท Enya นั่นแหละ ผมก็ขอเหมาเข้ามานะครับเออเป็นราคาที่ <laughs> ถูกมากเลย แล้วก็ ไม่เอาไม่ได้นะครับ โอเค ตัวเนี้ยถ้าใครซื้อไปติดตั้งเองอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมจะพูดไปทำไปแล้วกันนะใจเย็นๆนะ ถ้าซื้อไปติดตั้งเองผมจะขายแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ แต่ว่าใครที่มีกีตาร์อยู่แล้วเอ่ออยากจะถือไหมผมติดตั้งอ่ะ รวมติดตั้งแล้วทุกอย่างเลยนะ ปรับแต่ง setup ให้ด้วยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับเอ่อหมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะ มีอยู่แค่ประมาณ สองร้อย กว่าชิ้นนะครับ ผมได้มาแค่ สองร้อย กว่าชิ้น หมดแล้วก็ไม่มีแล้ว โอเคมา ตัวเนี้ย <coughs> เดี๋ยวผมเผื่อใครที่ผมทำคลิปเนี่ย แค่เผื่อว่าใครจะซื้อไปติดตั้งเองนั่นแหละ เดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะเป็นบล็อกนะเนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นบล็อก คือใครจะติดตรงนี้ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นอะกีตาร์เขาจะติดกันตรงนี้นะฮะ มันก็จะดูเท่หน่อยเนี่ย อุ้ย แล้วมันจะวัดบล็อกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ เท่าที่ดูนะ เท่าที่ดูผมว่าน่าจะต้องใช้เป็น สว่าน เจ ดี นะครับ สว่าน เจ ดี เบอร์สิบสอง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม mark ก่อน เนี่ย เอาวางไว้เลย ไอ้ฝาตรงเนี้ยมันจะมีให้ใหม่แล้ว มันเป็นเหมือนบล็อกอะครับ เราก็ทาบเอา ผมไม่ ผมไม่วัดสเกลแล้วกัน ผมทำลวกๆให้ดูนะ อ่ะ แล้วมันจะตรงไหมล่ะเนี่ย อ่ะ เนี่ย อันเนี้ย วากเอา แล้วก็จุดเอา แล้วก็ใช้สว่าน เจ ดี เบอร์สิบสอง อันนี้ใช้อุปกรณ์เท่าที่ผมดูนะ ใช้อุปกรณ์แค่สองอย่าง ก็คือตัวนี้สว่าน เจ ดี เบอร์สิบสอง จะมีขายตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ อันนึงประมาณ สามสิบ บาท ยี่สิบ บาทนะ อันนี้แล้วก็ทิ่มเข้าไปเลย เท่าที่ดูนะ ทิ่มเข้าไปเลย อ่ะ พอเราทิ่มได้แล้วทีเนี้ย เราก็เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ ไอตัวเนี้ยมันพิเศษตรงที่มันมีไมค์ด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมตำแหน่งไมค์เดี๋ยวผมดูอีกทีนึง เอาที่เหมาะสมไม่รู้ว่าติดตรงไหนมันจะชัดนะครับ อันนี้ใส่เข้าไป ฝั่งนี้หรือเปล่า อ่ะ ใส่เข้าไป เนี่ย มันมีไมค์ด้วยนะ แล้วก็ใช้ถ่านเก้าโวลต์นะ นี่ รู้ละปึ๊บ จริงๆควรจะสาธิตเจาะข้างบนเว้ย มันจะง่ายกว่านะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเว้ย ขอดูก่อน จริงๆควรจะสาธิตเจาะข้างบนนะ มัน มันจะสาธิตยาก ผมขอทะลวงอีกหน่อย มันไม่ถนัดเลย อืมน่าจะประมาณนี้ก่อน ก็อันนี้เอาจะเอาไว้คว่ำหรือหงายแล้วนี่ อันนี้แล้วกัน คว่ำหรือหงายต้องยังไง อันนี้แหละเนาะ เอาเป็นแนวนี้ โอเคแล้วเขาก็จะมีปุ่มครอบมาให้นะครับ ปุ่มครอบมาให้สามอัน นี่ ก็จะล็อก หมุนเกลียวเข้าไป ดูซิว่าปุ่มมันจะเข้าไปไหม ไอตัวนี้ผมว่ามันไม่มีสวิตช์ปิดเปิดเพราะมันก็เสียบสายแจ็คเหมือน อี คิว ทั่วไปนะครับ อืมล็อก ใส่ปุ่มเข้าไป ล็อก ผมหาใช้เป็นประแจแบนนะครับกล้องคือผมทำงานยากเพราะว่าผมต้องเผื่อให้กล้องเห็นด้วยนะครับมันก็ ให้ดูเป็นไกด์ก่อนใช้เป็นประแจแบนหมุนก็ได้ให้เขา เอ่อให้เขาแน่นนะนะ โอเคมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ คร่าวๆนะครับ ให้เห็นชัดๆก่อน แล้วมันก็จะมีปุ่มมาให้สามปุ่ม สามปุ่มมีปุ่มใหญ่หนึ่งปุ่มใหญ่ติดอันไหนก่อน อันกลางหรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องดูอีกทีนึงมันจำเป็นต้องมีอะไรกดไหม โอเคใช้แค่หมุนนะครับก็ ใช้ปุ่ม ปุ่มใหญ่ใช่ป่าวะอ่ะปุ่มใหญ่อยู่กลางแล้วกัน อืม ก็แค่นี้เลย ติดตั้งแค่นี้เลยเสร็จแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้เลยเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะโอเคทีนี้ก็เหลือจะเป็นเจาะตรงก้นวนมาข้างหลัง เจาะตรงก้น ปุ่มสายสะพายก็ใช้ไขควง อ่าหรือบอกเครื่องมือต้องมีไขควงด้วยเอาออก อืม แล้วก็ใช้ดอกสว่าน เจ ดี เบอร์สิบสองนั่นแหละทะลวงเห็นไหมก็เห็นแล้วเนาะโอเค ใครจะสะดวกเอาเป็นสกอตเทปขาวแปะก่อนก็ได้แล้วค่อยเจาะนะครับแต่ว่าผมผมไม่ถนัดเลยเพราะว่าปัญหาที่เจอบ่อยๆคือพอเวลาลอกออกแลกเกอร์มันชอบติดสติกเกอร์ออกมาทีเนี้ยลาม ไปยาวเลยก็ลองดูแล้วกันดูดูผิวกีตาร์เป็นหลักแล้วกันนะครับส่วนตัวตัวเนี้ยมันจะเป็นโมด เอ็ม สี่สิบเอ็ด นะครับมันเป็นเคลือบเคลือบ gloss เคลือบแลกเกอร์มาทีนี้ก็พอเวลาแปะมันชอบหลุดติดออกมาด้วยนะครับแล้วมันลากยาวเลยก็เลยเอาเอาลวกๆไปก่อนนะ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแปะนะครับแล้วแต่ก็ลองดูหน้างานเอาเอง แล้วก็หาครีมจับไว้หาครีมจับไว้ หาครีมจับไว้ เพื่อที่จะอันนี้ ให้ตูดโผล่โอเคโผล่พอดี โอ้เครื่องมืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นประแจด้วยเว้ยประแจเบอร์สิบสอง ประแจเบอร์สิบสองเหมือนเดิม เผื่อใครอยากจะซื้อไปติดตั้งเองก็ถามว่าง่ายไหมก็ ตัวนี้ผมว่าติดง่ายนะ เขาว่าเราลืมเสียบก่อนวะ ลืมเสียบไอ้นี่ไว้ก่อนที่ล็อกมากลับมาด้านเดิมอันนี้เสร็จละก้นเสร็จละ ผมลืมเสียบอะว่ามันอ่ะอันนี้จะเป็นตูดแจ็คต้องเสียบตรงนี้ เสียบก่อน เดี๋ยวนะมันจะไม่เห็นแล้วแหละลืมเสียบก่อนแนะนำให้เสียบก่อนนะครับ ต้องมาอุ้ยไล่หารูเนี่ย แล้วก็อะไรอีกเปียโซ่อ่ะเจาะสว่านเอ่อดอกเจาะเสียบเปียโซ่ใช้ดอกสว่านประมาณสามมิล ที่ว้าวของตัวนี้คือเปียโซ่มันเป็นเหมือน เปียโซ่เนี่ยเหมือน แอล อาร์ Back เหมือนพวกของคัปเตอร์เลยนะครับ เปียโซ่เขาดีแล้วก็มันเป็นแผ่นบางเราไม่ต้องเจียบาร์เยอะไม่ต้องเจีย saddle เยอะนะครับเนี่ยแนะนำให้เสียบก่อนนะแล้วต้องมานั่งงมเนี่ยมองไม่เห็นเลย แนะนำให้เสียบเปียโซ่ก่อนอะ มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอคำรูก่อน อ๋อ ชีวิต เดี๋ยวผมขอเปิดไฟฉายก่อนมองไม่เห็น โอเค ประมาณนี้เข้าละ ปึ๊บเข้าให้แล้วก็แนะนำอ่ะเปียโซ่อ่ะให้ให้ ให้ซ่อนนะครับเอ่อรูข้างบนก็เจาะเฉียง เอ่อรูข้างล่างก็เจาะเฉียงนะครับมันจะเขาเรียกว่า มันจะอ้าวสอดผิดรูแล้วเนี่ย มั่วจริงๆเลยเดี๋ยวถ้าเราหารูไม่เจอหาอะไรนำร่องไปนะ เราจะได้รู้ว่ารูมันอยู่ตรงไหน หารูก่อน อ่ารูอยู่นี่ อ่าโผล่มาแล้วนะ แล้วผมก็ไม่ถอดสายด้วยนะทำงานให้มันยากเนาะ จริงๆควรถอดนะครับ อืมโอเค เดี๋ยวตรงนี้กอให้มันไวๆก็ได้เอ้ย ซ่อนปลายสายเก็บลงไป แค่นี้พอ ไมค์ผมจะติดตรงไหนดีนะ โอเคตีนตุ๊กแกก่อน ที่เก็บถ่านเก้าโวลต์แปะไว้ข้างใน แปะไว้ตรงคอแล้วกัน ยอดนิยม จะจะได้ไม่เกะกะ ว่าให้แปะไว้ตรงคอก็ไม่ได้เว้ยเพราะว่าแปะไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค หาถ่านก่อน เดี๋ยวแถมถ่านเก้าโวลต์ไปให้อันนึงก็ได้ ต่อไปก็ใส่ถ่าน เดี๋ยวลองเสียงพร้อมกันนะมันจะเป็นไงไม่รู้ เสร็จละ เก็บถ่านก่อน ก็ตีนตุ๊กเอาแปะไว้ตรงตีนตุ๊กแกที่เราแปะนั่นแหละ โอเคส่วนไม้นี่แหละแปะไว้ตรงไหนดีนะ แปะไว้ข้างบนแล้วกันตรงนี้เนาะ น่าจะเล่นแนว percussive ได้ด้วยนะเนี่ย เป็น สาม เอ็ม ให้ดีด้วยเว้ย จะออกไหม โอเคเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เดี๋ยวซ่อนสายหน่อยมันจะมีแผ่นเก็บสายมาให้นะครับ cable tie หาย cable tie อันนี้แล้วกัน อันนี้ผมทำไว้เป็น guideline ให้เผื่อไว้ติดตั้งเองนะครับก็ให้ดูว่า มันไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับติดตั้งง่าย ก็ถือว่าขี้เกียจทำก็เอามาเดี๋ยวผมลอง ทำให้ตัวเนี้ยมันอยู่ในตัว กวนเนาะลอกก็ไม่ออก เปลี่ยนใหม่แล้วกัน ไม่เอาละอันนี้ อันนี้แล้วกัน เก็บสายก่อน ก็แปะไว้แถวๆนี้ ไม่ให้สายมันพลุงพลังออกมา โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ใส่ saddle ผมผม ผมขัดไว้แล้วแหละให้เขาเตี้ย โอ้โหลืมเก็บเปียโซ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยช่างมัน เดี๋ยวค่อยนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองพร้อมกัน เตี้ยเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แต่งไว้ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวหาที่มันพอ จะ ซ่อมแก้มได้ก่อนอันไหนที่มันไม่ต้องแต่งบ้าง อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันเอาบานนี้ก่อน ไม่ได้เว้ย นี่แล้วกัน ไม่ต้องแต่งละ โอเค เดี๋ยวตั้งสายคร่าวๆให้ อุ้ยบาร์ขับไว้เสียงมันจะไม่ดัง ตั้งสายคร่าวๆให้ก่อน คร่าวๆแล้วกันไปเดี๋ยวไปลองเสียงกัน อันนี้น่าจะเปิด โอ้โหไม่ดีเว้ย ซ้ายเป็นไมค์ แป๊บนึงนะมันใกล้ตู้ไปหน่อย ปิดไมค์ก่อนเอาเป็นเสียงเปียโซ่ อันนี้ไมค์เดี๋ยวนะ แล้วปุ่มขวา อ่ามีปรับโทนได้นะครับกลางแหลมแล้วก็ ไอ้ปุ่มข้างในจะเป็นไมค์ เปิดไมค์ หันอีก ทัชชิ่งสูงมากเลยผมเล่นไม่ได้อะเอาแค่คร่าวๆพอเนาะ ไม่ได้แต่ง มันก็จะอยู่ประมาณนี้ลักษณะประมาณนี้นะ อืมให้เสียงธรรมชาตินะครับดิบๆไม่ได้ปรุงแต่งเยอะนะครับก็ไมค์ผมว่าติดตรงนี้ไม่เหมาะมันหอนไปเดี๋ยวน่าจะต้องซ่อนไว้ตรงไหนสักจุดหนึ่ง ตอนนี้ตอนแรกอ่ะผมติดไมค์ตรงนี้ เดี๋ยวไปติดตำแหน่งอื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้พอติดครั้งแรกนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันประมาณ